เขาประกาศวันไหนนะ
ประกาศเมื่อวานเอง
อยู่ดีๆก็ปิดก็ปิดเลย
ครับ
แล้วหลังจากนี้พี่จะไปทำอะไรต่อครับ
ก็ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้ก็เคว้งเลย
ตอนนี้ก็คือยื่นเอกสารเกี่ยวกับเงินชดเชยอยู่เพราะว่าบริษัทไม่จ่ายค่าชดเชยแล้วตกงานแล้วก็เราแรงงานแล้วก็อายุก็เยอะด้วย
งานเลยพี่ อ๋อ
ปีนี้ก็55แล้ว
55
59 55ใช่
จะไปทำที่ไหนต่อก็ยากนะพี่เนาะ
ใช่แล้วมันคือค่าใช้จ่ายเรายังมีอยู่ใช่ไหมล่ะ
ไม่มองอะไรไม่ออกเลย เพราะว่ามันจะเกษียณอยู่แล้วไง
เหรอ
โรงงานอื่นก็ไม่รับ
อ๋อ
ตกใจเหมือนกันไงอยู่มาตั้งโอ้โห
ตกใจ อยู่
แต่อยากให้บริษัททำตามกฎหมายอ่ะ
ประมาณ10 11 ปีครับ
11 ปีคือทำที่
ที่ BMC
แล้วทำไมก็ถึงติดป้ายประกาศตอนไหนอะพี่
เมื่อวานตอนเย็นตอนเลิกงานนะเขาติดป้ายประกาศบอกว่าเลิก
รู้ล่วงหน้าไหมพี่
ไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้
เขาประกาศวันไหนนะ
ประกาศเมื่อวานนี่เอง
เมื่อวันที่ 30
หลัง 5 โมงใช่วันที่30
แล้วหลังจากนี้พี่จะไปทำอะไรต่อครับ
ก็ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้ก็เคว้งเลย
ตอนนี้ก็คือยื่นเอกสารเกี่ยวกับเงินชดเชยอยู่เพราะว่าบริษัทไม่จ่ายค่าชดเชย
เขาเคยมีการพูดคุยมาก่อนไหมว่าจะปิดบริษัท
ตอนนี้เขาไม่มาคุยเลยครับ
คือเขาไม่มีการพูดคุยมาก่อนหน้านี้เลย
ไม่คุยเลย
อยู่ดีๆก็ปิดก็ปิดเลย
ครับ
แล้วเรื่องค่าชดเชยล่ะครับเขาได้คุยกับเราไหม
เขาไม่คุย
ค่าชดเชยก็ยังไม่คุยใช่แล้ววันนี้เราก็เลยมาทำอะไร
ใช่ มายื่นใช่ยื่นที่สวัสดิการแรงงาน
แล้วทางแรงงานจังหวัดว่าไงบ้างพี่
ก็ยังไม่รู้กันเขาก็แนะนำว่าเขียนกรอกเอกสาร
เขายังไม่รู้เดี๋ยว ก่อนการสารเขียนคำร้อง
ใช่แล้วก็ยื่นคำร้องมาแต่ว่าไม่รู้ว่าผลการเป็นยังไง
แล้วรู้สึกยังไงพี่ตกงานกระทันหันเลยรับวันแรงงานเลยพี่
แล้วตกงานแล้วก็เราแรงงานแล้วก็อายุก็เยอะด้วย
อ๋อ
ปีนี้ก็55แล้ว
55
59 55ใช่
จะไปทำที่ไหนต่อก็ยากนะพี่เนาะ
ใช่แล้วมันคือค่าใช้จ่ายเรายังมีอยู่ใช่ไหมล่ะ
ค่าใช้จ่ายก็จะมีอยู่แต่เงินเดือนงวดสุดท้ายเขาจ่ายเราเรียบร้อย
ยังมีอยู่ จ่ายแล้ว
จ่าย
38 2538
2538แล้วเหรอ
ใช่ลูกออกปีนั้นน่ะ
กี่ปีแล้วเนี่ย
มาทำปีนั้นน่ะ เกือบจะ30 ปีเพราะว่ามันอันนี้มัน67ใช่ไหมถ้า 68อ่ะ
อ๋อเงิน ลุงตำแหน่งอะไรอ่ะ
โอ้พนักงาน
พนักงานทั่วไปใช่ไหมแล้วตอนนี้ลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับขอโทษ
53 54 54
53 อ๋อ54
จะอีก
แล้วหลังจากที่เขาเลิกจ้างปิดตัวไปอ่ะเราจะไปทำงานอะไรต่อ
ไม่รู้เลยไม่มองอะไรไม่ออกเลย เพราะว่ามันจะเกษียณอยู่แล้วไง
เหรอ
โรงงานอื่นก็ไม่รับ
อ๋อ จะเกษียณอยู่แล้วใช่ไหมแล้วได้ค่าชดเชยอะไรไหม
ยังไม่ได้เนี่ยเขาปิดหนีไปเลย
เขายังไม่คุยบริษัท
เขายังไม่ได้คุยอะไรเลย
เหรอแล้วบริษัทมีการบอกก่อนไหมว่าจะปิดตัว
ไม่บอก
เขาไม่บอกล่วงหน้าเลยเอาแล้วคุณลุงรู้ได้ไงอ่ะ
ใช่ ก็เขามาเขามีป้ายเขาติดป้ายว่าไม่ให้เข้าบริษัท
เขาปิดวันไหน
ปิดเมื่อวานตอนเย็น
เมื่อวานเราไปไหม
ได้ไป แต่เขาปิดตอนเย็นก็คือวันนี้คือเข้าไม่ได้แล้ว
อ๋อเท่ากับว่าหมายความว่า
เนี่ยเขาปิด
อ๋อโอเคครับเห็นแล้วครับเห็นลุงครับเท่ากับเราไปตอนเช้าเมื่อวานแล้วกลับไปทำงาน
ทำงานได้นะเมื่อวานนี้ทำงานได้
แล้ว อ๋อเมื่อวานยังทำงานได้คือทำงานวันสุดท้ายเขาออกมาปุ๊บเขาก็แปะเลยแปะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
อ๋อก็เข้าไม่ได้แล้วลุงมีความรู้สึกว่ายังไงบ้างอยากให้บริษัททำยังไงบ้าง
รู้สึกแบบตกใจ
ฮะ
ไม่รู้ตกใจเหมือนกันไงอยู่มาตั้งโอ้โห
ตกใจ
อืม
อยู่
แต่อยากให้บริษัททำตามกฎหมายอ่ะทำตามกฎคุ้มครองแรงงานให้กับพนักงานทั่วไปเนี่ยเขา
อืม อืม
ก็ลำบากกันอ่ะ
มีพนักงานประมาณกี่คนครับ
ก็สี่ น่าจะ40 กว่าคน60น่ะได้นะ
30-40 กว่าคน
น่าจะ60คน
เออ
อืมก็ ตกใจกันทุกคนเลย
ตกใจทุกคน
ว่าอยู่ดีเข้าบริษัทไม่ได้นะ
อ่า
ได้แล้ว
อืม แล้วหลังจากนี้ลุงมีแนวทางไหมว่าถ้าบริษัทไม่เลิกจ้างเราแล้วเราจะไปทำอะไรต่อ
ก็ต้องเลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรละ
ต้องก็คงจะต้องแบบเกาะแกะอยู่แบบเขาเรียกอะไรอะหางานแบบรับจ้าง
อืม
รับจ้างไอ้พวกก่อสร้างอะไรได้อยู่ให้เขา
ที่แบบ คงจะต้องเป็นรับจ้างทั่วไปอ่ะ
แต่ก็อยากได้การชดเชยนะ
ใช่
จะได้เอาเงินไปต่อได้ในบั้นปลาย
ได้
ใช่
นั้นนะ
ได้
เพราะว่าก็ มัน55สมัยใหม่เนี่ย
แล้ว บริษัทเขาเปิดกี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ยตั้งแต่1991อ่ะ
เหรอ
ตึกนั้นอ่ะตึกใหม่อ่ะ 1991 อ่ะ
เขาปี26อะเนาะ ก็40กว่าปีแล้วลุงทำงานมา30กว่าปีแล้ว
ใช่ ใช่เขาอยู่คู่มากับ GFPT คือโรงไก่อ่ะเขาขึ้นพร้อมกัน
อ๋อคือเก่าแก่เลยบริษัทเก่าแก่เลย่
ใช
ทำกระจกใช่ไหมครับ
ใช่นี่ทำกระจก
โอเค
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ